สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องความสัมพันธ์ของเศษส่วนกับทศนิยมนะครับ ทศนิยมคือจำนวนจริงที่อยู่ในรูปของเลขฐาน 10 แล้วใช้จุดในการอ่านค่าของเลขโดยจุดนั้นน่ะจะอยู่ข้างหลังหลักหน่วย เช่น 259.374 อันนี้จะอ่านว่า 259.374 นะครับ ถ้านักเรียนอ่านว่า 259.374 คือนักเรียนอ่านผิด จุดตัวนี้เรียกว่าจุดทศนิยม ดังนั้นจึงสรุปได้เลยว่าทศนิยมเนี่ยเกี่ยวข้องกับเลขฐาน 10 เพราะว่าทศเนี่ยแปลว่า 10 เช่นทศกัณฐ์มี 10 หน้าใช่ไหม ทศวรรษ 10 ปี แล้วถ้า100 ปีอะไรนะ ศตวรรษ ถ้า 1,000 ปีอะไรนะ สหัสวรรษ ถูกไหมครับ แล้วทำไมเลขเหล่านี้จึงถูกเรียกว่าเลขฐาน 10 เลขฐาน 10 คืออะไร คือเลขที่นักเรียนเขียนกันทุกวันนี่แหละ ถ้านักเรียนลองเขียนเลข 0 ถึง 9 นักเรียนจะพบว่ามีเลขต่างกันทั้งหมด 10 แบบ ก็คือ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ถ้านักเรียนนับ นักเรียนก็จะได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เห็นไหมครับว่าถ้านับรูปแบบที่ต่างกันเนี่ยจะมีทั้งหมด 10 แบบ จึงเรียกว่าเลขฐาน 10 แล้วถ้าแบบนี้ถ้ามี 0 ถึง 7 อ่ะ มันต่างกันกี่แบบ 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่างกัน 8 แบบ จะเรียกว่าเลขฐาน 8 แบบนี้นะครับทีนี้นักเรียนมาดูนะ ในการอ่านค่าของเลขเนี่ย 9อยู่ในหลักหน่วยถูกไหม ถ้าอ่านค่าไปทางซ้ายมือเนี่ยต่อจากหลักหน่วยจะเป็นหลัก10หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านไปเรื่อยๆ แต่ถ้านักเรียนอ่านค่ามาทางขวามือเนี่ย ต่อจากหลักหน่วยจะเป็นหลักส่วน10ส่วนร้อยส่วนพันส่วนหมื่นส่วนแสนส่วนล้านไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ย3อยู่ในหลักอะไรเอ่ยหน่วยแล้วก็10 3อยู่ในหลักส่วน10ก็คือ3ส่วน10 7ได้อยู่ในหลักส่วนอะไร ส่วนร้อย 4อยู่ในหลักอะไรส่วนพันเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู วิธีการเปลี่ยน เศษส่วนเป็นทศนิยม แบบง่ายๆ ให้นักเรียน นึกถึงส่วน10ส่วนร้อย ส่วนพันไว้ก่อนอันนี้คือแบบง่ายนะ ถ้านักเรียนเรียนไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะยากขึ้นเดี๋ยวเรามาดูแบบง่ายๆก่อน เช่นโจทย์ให้มาเป็น3ส่วน5ให้ทำเป็นทศนิยม5คูณอะไรได้10มีไหมมีก็เอา3ส่วน5เนี่ยคูณ10ได้เลย5 1 5ส่วน1ไม่เขียน5อะไรได้10 5 2 10 3คูณ2ได้6ส่วนอะไร ส่วน10เขียนเป็นทศนิยมได้ 0.6 ถ้านักเรียนจะทำวิธี เดิม ก็คือ3ส่วน5ใช่ไหมอันนี้คือวิธีพื้นฐานตอนที่นักเรียนยัง คิดเลขไม่ค่อยเป็นแต่ถ้าเป็นแล้วก็เอาไปคูณแบบนี้ได้เลย วิธีเดิมคือ5คูณอะไรได้10ก็คือคูณ2ข้างล่างคูณอะไรข้างบนก็ต้องคูณอันนั้น3คูณ2ได้6 5คูณ2ได้10เห็นไหมครับเท่ากัน แล้วแต่จะเลือกวิธีทำนะ ต่อไป4ส่วน25 25คูณอะไรได้10มีไหม ไม่มี25คูณอะไรได้100มีไหม มี ก็เอา4ส่วน25คูณ100ตัดกัน25 1 25ส่วน1ไม่เขียน25 4 100 4คูณ4ได้16 16ส่วนอะไร ส่วน100เขียนเป็นทศนิยมได้เท่าไหร่เอ่ย หน่วยแล้วก็10 100 0.16ถ้าทำวิธีเดิม ก็คือ4ส่วน25นักเรียนต้องการทำเป็นส่วนร้อยใช่ไหม25คูณอะไรได้100ก็คือคูณ4ข้างล่างคูณอะไรข้างบนก็ต้องคูณอันนั้น4 4 16 25 4 100เท่ากันเห็นไหมครับ อีกตัวอย่างหนึ่ง7ส่วน8 8คูณอะไรได้10มีไหม ไม่มี8คูณอะไรได้100มีไหม ไม่มี8คูณอะไรได้1,000มีไหม มี ก็เอา7ส่วน8คูณ1,000 8 1 8ส่วน1ไม่เขียน8อะไรไม่เกิน10ก็คือ8 1 8 10ลบ8เหลือเศษ2 8อะไรไม่เกิน20 8 2 16 20ลบ16เหลือเศษ4 8อะไรได้40 8 5 40 125คูณ7ได้เท่าไหร่ครับ7 5 3 5ใส่5ทด3 7 2 14ทด3เป็น17 7 1 7ทด1เป็น8 875 ส่วน 1,000 เขียนเป็นทศนิยมจะได้ 0.875 ถูกไหมครับ เพราะว่าหน่วยแล้วก็ 10 ร้อยพันไงส่วนพัน ถ้าทำวิธีเดิม จะได้7ส่วน8คูณ นักเรียนต้องการทำส่วนเนี่ย ให้เป็น 1,000 8 คูณอะไรได้ 1,000 ก็คือ 125 ข้างล่างคูณอะไรข้างบนก็ต้องคูณอันนั้น จะได้ 875 ส่วน 1,000 เท่ากัน เห็นไหมครับ ต่อไปตัวอย่างสุดท้าย ถ้าโจทย์ให้มาเป็นจำนวนคละล่ะ สามารถทำเป็นทศนิยมได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน สมมติว่าโจทย์ให้มาเป็น 1 เศษ3ส่วน 20 แล้วกัน 1 เศษ3ส่วน 20 ให้นักเรียนใส่ 1 ไว้ก่อน แล้วก็ใส่จุด ทีนี้ที่ต้องเอามาทำเป็นทศนิยมคือ 3 ส่วน 20 ทำไมถึงใส่ 1 ไว้ก่อน เพราะ 1 เนี่ยมันอยู่ข้างหน้ามันเป็นจำนวนเต็มไงจำนวนเต็มก็อยู่ข้างหน้า เขียนไว้ได้เลย 3 ส่วน 20 20 คูณอะไรได้ 100 มีไหม มีก็ 3 ส่วน 20 คูณ 100 ได้เลย 0 ตัด 0 ข้างล่างตัด 0 ไปกี่ตัวข้างบนต้องตัดเท่านั้น 2 1 2 ส่วน 1 ไม่เขียน 2 เลยได้ 10 ก็คือ 2 50 3 คูณ 5 ได้ 15 15 ส่วนอะไร ส่วน 100 เพราะเราเอา 100 ไปคูณ ก็จะได้ 1.15 ถูกไหม หน่วยแล้วก็ 10 ร้อยไง เห็นไหม 1.15 แต่ถ้านักเรียนจะทำเป็นเศษเกินก่อนก็ได้นะทำเป็นเศษเกินคือ เอา20ไปคูณ1 20คูณ1ได้20แล้วก็เอาไปบวก3 20บวก3เป็น23ส่วน20ทำเป็นทศนิยม เอาไปคูณ100ตัดกัน0ตัด0 2 1 2 2 50ก็จะได้เท่าไหร่ ได้1 1 5แต่ว่าถ้าทำเป็นเศษเกินนักเรียนอย่าลืมนะว่ามันส่วนอะไรอยู่ ส่วนร้อยไงเพราะเอา100ไปคูณ115ส่วนร้อยเนี่ย ถ้านักเรียนตอบแบบนี้ ถูกหรือผิด ผิดนะเพราะว่ามันจะอ่านว่า หน่วย10ร้อยพันอันนี้จะเป็นส่วนพัน ดูให้ดีนะ ดังนั้น115ส่วนร้อยต้องใส่จุดตรงไหนถึงจะถูก115ส่วนร้อย นักเรียนก็นับ จากข้างหลังมาก็ได้อะ ส่วน10ส่วนร้อยต้องอยู่ตรงนี้ นึกออกไหม นี่ไง หน่วยแล้วก็10ร้อย เดี๋ยวมาเพิ่มเติมอีกนิดนึงเผื่อนักเรียนงง อันนี้ทำ จำนวนคละเนี่ยเป็นทศนิยมได้นะ แต่นักเรียนอาจจะงงเรื่อง การใส่ตำแหน่งจุด ตัวอย่าง 15,251 ส่วน ร้อย นักเรียนต้องใส่จุดตรงไหน 15,251 ส่วนร้อยทำไงให้มันได้ส่วนร้อยอ่ะ นับจากข้างหลังมา10ร้อยตรงนี้เห็นไหมสองหลัก ตรวจคำตอบถูกไหมหน่วยละอะไร10ร้อย แล้วถ้าส่วน10อ่ะ นับจากข้างหลังมาส่วน10เนี่ยหน่วยแล้วอะไร10เห็นไหมส่วน10ถ้าส่วนพันน่ะ นับจากข้างหลังมา10ร้อยพัน อันนี้หลักหน่วยถูกไหม หน่วยแล้วก็10ร้อยพันแค่นี้เอง สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ